ใครบอกว่าอยู่กรุงเทพจะชิลแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นโฮมสเตย์บ้านสวนริมน้ำทุกคน อยู่ในชุมชนริมคลองบางแวกค่ะ ชื่อว่าบ้านสวนโบนัส มีเจ้าของก็คือคุณลุงคนนี้ คุณลุงเสนะคะ เขาเอาบ้านของตัวเองเนี่ยมาทำเป็นที่พัก แบบมีบรรยากาศน่ารัก แล้วก็เป็นกันเองมากๆทุกคน เขาขุดคลองให้เชื่อมมา แล้วก็อยู่กับตัวบ้านแบบนี้ สามารถพายเรือเล่นได้เลยค่ะ แถมยังมีอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้กินนะ คือรสชาติแบบเป็นกันเองเหมือนแบบมากินข้าวบ้านแม่เลยทุกคน แล้วก็มีน้ำกาแฟโบราณนะคะ เป็นน้ำชงฝีมือของคุณลุงเสเองที่เขาจะคอยต้อนรับแขกที่มาพัก หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวขาจรที่มาคาเฟ่ก็ได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่เราชอบมากก็คือคุณลุงอ่ะเขาอินกับการปลูกผักปลอดสารพิษค่ะ คือเป็นออร์แกนิกแบบ 100% เลยนะ เพราะว่าแกอยากจะมีสุขภาพที่ดีไง ก็เลยจะปลูกผักตรงนี้ไว้ให้ตัวเองกิน แล้วก็ให้กับคนที่มาพักได้กิน คือแบบน่ารักมากๆ น่ารักทั้งบรรยากาศ น่ารักทั้งเจ้าของ ไหนใครเคยไปบ้าง เราจะบอกว่าอยากให้ไปมากๆ ขนาดเราไปหน้าร้อนนะยังดีเลยอะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนี่ยใกล้หน้าฝนแล้ว ปักหมุดแล้วก็ตามเราไปเลย แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง แนะนำที่นี่สุดๆเลย